โอเคครับ ผมก็จะเริ่มเอ่อการแบ่งปันในวันนี้นะครับ ผมก็ทำ PowerPoint มาด้วยนะครับ แต่ PowerPoint เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็พี่เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่จะมาจากคำพูดของผมมากกว่านะครับสำหรับพี่น้องที่ฟังบันทึกทาง YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนการฟังพอดแคสต์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับ แล้วก็จะมีการแถมเรื่องยุคสุดท้ายอยู่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นการเชื่อมโยงว่าเราควรจะมองประวัติศาสตร์คริสตจักรเนี่ยด้วยโลกทัศน์แบบไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ ผมเองเนี่ย ก็มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์คริสตจักรในระดับหนึ่งนะครับ จากการศึกษาศาสนศาสตร์ และจากการอ่านหนังสือต่างๆนะครับ และผมเองก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะแบ่งปันเรื่องประวัติศาสตร์คริสตจักรสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้แบ่งปันสักที แล้วเมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ก่อนนะครับ เหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยดลใจผมว่าให้ผมลองแบ่งปันเรื่องนี้ดูนะครับทำให้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็เลยเตรียมเนื้อหาในการแบ่งปันพี่น้องในวันนี้นะครับ ก็เอ่อ ก็รู้สึกว่าได้รับการดลใจให้สรุปเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังนะครับ แล้วสาเหตุที่ผมมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์คริสตจักรนะครับ ก็คือ เวลาที่ผมศึกษาเรื่องฝ่ายวิญญาณให้ลึกซึ้งเนี่ย มันก็จะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ควบคู่ไปด้วยนะครับ เหมือนผมเองก็เป็นนักวิจัยด้านฟิสิกส์นะครับ เวลาที่ผมจะเรียนรู้ฟิสิกส์ให้ลึกซึ้งเนี่ย ผมก็ต้องรู้ว่าฟิสิกส์ในที่เราเรียนในระดับม.ปลายเนี่ย เป็นฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นผ่านใคร และเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นในปีไหน และต่อมาที่มีฟิสิกส์ยุคใหม่ที่เป็นฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยกระแสของฟิสิกส์ควอนตัมเกิดขึ้นมายังไง และเกิดขึ้นในช่วงปีไหนนะครับ เวลาที่เราเรียนรู้วิชาฟิสิกส์ให้ลึกซึ้งเนี่ย การรู้ประวัติศาสตร์มันก็จะเป็นเรื่องที่พ่วงตามมาด้วยนะครับ เวลาศึกษาเรื่องฝ่ายวิญญาณหรือเรื่องศาสนศาสตร์ก็เหมือนกันนะครับ มันจะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์พ่วงขึ้นมาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องการพูดภาษาแปลกๆมากนะครับ สนใจในการใช้ของประทานด้านภาษาแปลกๆนะครับ และเวลาที่ผมจะศึกษาเรื่องภาษาแปลกๆเนี่ย ผมก็ต้องมาย้อนดูประวัติศาสตร์ว่าการพูดภาษาแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์คริสตจักรยังไงนะครับ สมัยก่อนที่ผมยังไม่มีความรู้ประวัติศาสตร์คริสตจักรเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าคริสตชนเราเนี่ยคงพูดภาษาแปลกๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตลอดประวัติศาสตร์ สองพัน ปีของคริสตจักร คริสตจักรคงจะพูดภาษาแปลกๆกันอยู่เรื่อยมานะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผมเคยมีในตอนแรก แต่พอตอนหลังเนี่ยผมมาศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มเติม มาศึกษา เรื่องเกี่ยวกับการพูดภาษาแปลกๆนะครับ ผมก็ค้นพบว่าภาษาแปลกๆเนี่ยเคยพูดกันอย่างดาษดื่น และเคยพูดกันอย่างทั่วๆไปเนี่ยในในคริสตจักรสมัยแรกนะครับ ก็คือในสมัยพระคัมภีร์กิจการ แล้วก็ในช่วงคริสตจักรยุคแรกนะครับ แต่หลังจากคริสตจักรในช่วงยุคกลางมันต้องมาในยุคที่คาทอลิกเรืองอำนาจ จนถึงยุคของมาร์ตินลูเทอร์ที่ปฏิรูปศาสนา แล้วก็ในยุคของจอห์นเวสเลย์ในยุคต่อๆมาเนี่ยที่มีการปฏิรูปศาสนาเนี่ยผลปรากฏว่า การพูดภาษาแปลกๆนะครับ ก็ยังไม่ได้มีอย่างแพร่หลายนะครับ คือในเอกสารบันทึกทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็พบก็ก็เขียนในทางที่ว่าการพูดภาษาแปลกๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เห็นได้ทั่วไปนะครับ แต่มันจะเห็นในเฉพาะบางกลุ่มหรือในกลุ่มเล็กๆบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ในทางประวัติศาสตร์นะครับ การพูดภาษาแปลกๆอย่างแพร่หลายเนี่ยมันเกิดขึ้นผ่านเหตุการณ์การฟื้นฟูที่ถนนอาซูซาในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ คือก่อนปี หนึ่งเก้าศูนย์หก เนี่ยการพูดภาษาแปลกๆไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะครับ คือสมัยก่อนการพูดภาษาแปลกๆเนี่ยมันเหมือนกระจุกกันอยู่ไม่กี่กลุ่มเองนะครับ การพูดภาษาแปลกๆที่มีอย่างแพร่หลายเนี่ยกระบวนการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ที่การฟื้นฟูที่อาซูซานะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับ แต่เอาเป็นว่าพอมาศึกษาเรื่องภาษาแปลกๆเนี่ยมันก็จะค้นพบถึงเหตุการณ์ในทางประวัติศาสตร์ที่ว่าการพูดภาษาแปลกๆเนี่ยเพิ่งจะเป็นที่แพร่หลายในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ที่ผ่านมาเองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ อีกเรื่องนึงที่ อีกเรื่องนึงที่อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดการ PowerPoint แป๊บนึงนะครับ อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องตรีเอกานุภาพนะครับ คือผมเองเนี่ย ตอนที่เพิ่งมาเป็นคริสเตียนนะครับ ผมก็ถูกสอนเรื่องตรีเอกานุภาพ แต่ว่าพอผมมาอ่านพระคัมภีร์โดยตรงเนี่ย มาอ่านพระคัมภีร์เองตั้งแต่แมทธิวจนถึงวิวรณ์เนี่ย ผมก็ไม่พบคำว่าตรีเอกานุภาพในพระคัมภีร์เลยนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยมีความเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านะครับ เชื่อว่า Jesus is God นะครับเอ่อผมมีความเชื่อแบบนี้ แต่พอศึกษาพระคัมภีร์อย่างละเอียดเนี่ย พระคัมภีร์ไม่ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาแบบแบบแจ่มแจ้ง หรือหรือแบบแพร่หลายในในในพระคัมภีร์ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านะครับ คือในพระคัมภีร์เองเนี่ยก็มีบางข้อบางตอนนะครับที่เขียนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นยอห์นบทที่หนึ่งอ่าหรือในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่ห้าก็จะมีเขียนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แล้วก็ในโรมบทที่เก้าด้วยนะครับที่มีการเขียนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า คือข้อพระคัมภีร์ที่เขียนว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่อย่างดาษดื่นในพระคัมภีร์นะครับ มันมีอยู่เอ่อไม่กี่จุดในพระคัมภีร์นะครับอ่า แต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า แต่พอศึกษาเข้าจริงๆเนี่ยจะพบว่าในพระคัมภีร์เนี่ยจะพูดถึงว่าพระเยซูเป็นองค์เจ้านาย พระเยซูเป็นลอร์ดนะครับลอร์ดที่แปลว่าเจ้านายนะครับ พระคัมภีร์จะเขียนว่าพระเยซูเป็นลอร์ดมากกว่า แล้วก็จะมีส่วนน้อยเนี่ยที่เขียนว่าพระเยซูเป็น God เออ พอผมมา อ่าคือผมก็เชื่อเรื่องตรีเอกานุภาพแหละ แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนอย่างอย่างอย่างดาษดื่นว่า Jesus is God นะครับ แล้วพอผมมาศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยผมก็ค้นพบว่าคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพนะครับเพิ่งมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจนหรือว่าอย่างอย่างแข็งขันเนี่ยในช่วงประมาณศตวรรษที่สี่เองนะครับ คือในช่วงสามร้อยปีแรกของคริสตจักรเนี่ยเอ่อมันคริสตจักรตามแบบแผนก็เชื่อเรื่องตรีเอกานุภาพนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้มีการสรุปเป็นหลักการที่ชัดเจน การสรุปหลักการเรื่องตรีเอกานุภาพอย่างชัดเจนเนี่ยก็เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่สี่เองผ่านการประชุมที่สภาไนเซียนะครับ เออก็เล่าให้ฟังว่าคำสอนเรื่องตรีเอกานุภาพเนี่ยมันมันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนในช่วงปีนั้นนะครับ